สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาทำตะลิงปลิงแช่อิ่มนะคะ เป็นการแช่อิ่มที่ง่ายๆเลย รู้จักครูแดงก่อนเป็นครูค่ากรรม เกษียณแล้วค่ะ ออกมาแบ่งปันสูตร สูตรอยู่ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะคะ คลิกลงไป มาดูกัน ตะลิงปลิงชุดนี้เนี่ย ครูแดงได้หั่นหัวหั่นท้าย แล้วก็ดองเกลือแล้วนะคะ ดองไว้2คืน แล้วก็ผ่ากลางเพื่อว่าจะเอาเม็ดเขาออก มีเม็ดไม่มากนะคะ แต่เอาออกก็จะไม่สะดุดสำหรับคนที่จะทำขายนะคะ พอเราแช่ไว้2คืน เพราะว่าเขาจะเปรี้ยวมาก ถ้าแช่เกลือไว้คืนเดียวเนี่ย ก็จะความเปรี้ยวออกไม่หมดนะคะ แล้วก็น้ำเกลือจะต้องเค็มแบบพิเศษหน่อย วันนี้ครูแดงก็จะเอาออกมาแช่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ของเรา เขาเรียกสงขึ้นมาหรือวักขึ้นมา เอาน้ำเกลือทิ้งไปนะคะ แล้วก็ต้องล้างน้ำเกลืออีกรอบหนึ่ง นี่ดูสิคะเนี่ยลักษณะของเขาคือเนื้อเขาก็จะนุ่มๆนะคะ ไม่มีความกรอบเลย แม้แต่ใส่น้ำปูนก็กรอบน้อยมากนะคะ เราก็ต้องทำแบบนี้ไปแหละ ว่าต้องใส่น้ำตาลเข้าไป แล้วก็แช่เขาอิ่มจริงๆ ถึงจะอร่อยนะคะ เพราะว่าเขาเปรี้ยวกว่าผลไม้ชนิดอื่น เราล้างน้ำเกลืออีกรอบหนึ่ง แบบนี้นะคะ ไม่ต้องบีบเลย บีบแล้วเขาจะเละหมดเลย ถ้าใครจะเอาไปตากแห้งเนี่ยต้องแช่อิ่มให้ 2-3 วันให้เขาดูดน้ำตาลดีๆ แล้วถึงเอาไปผึ่งแดดนะคะ แต่มันก็จะออกเปรี้ยวหน่อย ถ้าเป็นแช่อิ่มธรรมดาก็สามารถที่จะทำได้เลย อันนี้ถ้าเกิดเราแช่อิ่มเนี่ย ถ้าเราไม่มีสารที่ว่ากันเสียเลยเนี่ย ก็ต้องใส่ภาชนะที่นี่ครูแดงเปลี่ยนเป็นโหลแก้วนะคะ แล้วก็จะเอาแช่ตู้เย็น ใช้น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงก็สีของน้ำเชื่อมก็จะสวยหน่อย แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้น้ำตาลทรายขาวได้นะคะ ถ้าเกิดเราต้องการสีเหลืองๆของตัวตะลิงปิงก็ใช้น้ำตาลทรายขาว แต่วันนี้ครูแดงจะใช้น้ำตาลทรายแดง ในสัดส่วนของน้ำเชื่อมเนี่ยน้ำ1กิโลต่อน้ำตาล8ขีดนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปต้ม เดี๋ยวต้องเอาน้ำไปต้มก่อน กับตัวใบเตย แล้วจึงใส่น้ำตาลทราย แดงนี้ลงไปเคี่ยวนะคะ เคี่ยวไม่นาน เคี่ยวไม่นาน แล้วถึงจะเอามาใส่ใน ตะลิงปลิงที่เราส่งน้ำไว้แล้ว ล้างน้ำเกลือแล้ว แล้วก็ใส่ ในโหล ถ้าเกิดใครจะทำขายมากๆเนี่ย ก็จะต้องใส่ ภาชนะที่มันสะอาด แล้วก็พอดองเสร็จปุ๊บ ถ้าแช่ช่วงแช่น้ำตาลเนี่ย ถ้าไม่มีตู้เย็นที่สามารถจะแช่ได้ ต้องเอาน้ำออกมา ต้มฆ่าเชื้อทุกคืนนะคะ เนี่ยตอนเช้าเราก็ออกมาต้มฆ่าเชื้อแล้วก็ใส่กลับไปใหม่เติมน้ำตาลด้วยนะคะ เติมน้ำตาลถ้าเกิดว่าเราไม่แช่ตู้เย็น อันนี้ต้องมีใบเตยทำไมครูแดงชอบใส่ใบเตยเพราะว่าการแช่อิ่มผลไม้เนี่ย ไอตัวน้ำเชื่อมเนี่ยมันทานได้นะคะ พอใส่น้ำแข็งไปปุ๊บเขาก็จะแบบหวานๆเค็มๆเปรี้ยวๆตัวน้ำเชื่อมเนี่ยจะอร่อยเพราะงั้น ผลไม้บางอย่างกลิ่นเขาไม่มี ก็ให้มีกลิ่นใบเตยเข้ามา ก็จะทำให้ มีความหอมของกลิ่นใบเตยตอนที่เรา กิน เขาแช่อิ่มแล้วนะคะ เอาน้ำ ตักเสิร์ฟแขกหรือใส่กระป๋องไปขาย ในการต้มน้ำเนี่ยจะต้องต้มกับน้ำเปล่าๆก่อน ให้กลิ่นของใบเตยเนี่ยออกมาอยู่ในน้ำพอกลิ่นออกมาดีแล้วปุ๊บเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลย ไม่ต้องเคี่ยวนะคะ แค่ว่าพอเขาเดือดดีๆ แล้วก็น้ำตาลละลายพอเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราอาจจะเอาใบเตยออกก็ได้ หรือยังไม่เอาออกก็ได้ นี่ครูแดงก็ ต้มไปแค่ว่าน้ำตาลละลายก็ออกมาผึ่งไว้เย็น ในขั้นตอนนี้เนี่ย ผลไม้แต่ละชนิดมีความแข็งมีความเหนียวไม่เหมือนกันนะคะ บางชนิดเนี่ยครูแดง ใส่น้ำเชื่อมเดือดๆลงไปเลย เช่นมะม่วงแช่อิ่มเนี่ย มะม่วงเราดองแล้วเรามาแช่อิ่มเนี่ย ใส่น้ำเชื่อมเดือดๆลงไปเลย เขาจะฆ่าเชื้อได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ตะลิงปิงไม่ได้นะคะ ตะลิงปิงมะขามเนี่ยเขาก็จะเนื้ออ่อน ที่ใส่ร้อนๆไปเนื้อเขาจะหลุดลุ่ยเลยนะคะ อันนี้ก็มี ความต่าง อย่างกระท้อนเนี่ยได้ ใส่ร้อนๆลงไปเลยได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเย็น แต่เนี้ยต้องปอ ให้เขาอุ่นก่อน ถึงจะใส่ได้นะคะ ครูแดงให้เปลี่ยนภาชนะเพราะว่า ถ้าเขาลอยเนี่ยกระบวนการ น้ำตาลจะเข้าในเนื้อเขาเนี่ยก็จะ ไม่สม่ำเสมอนะคะ อันนี้ก็หาโหลหาภาชนะอะไรที่มันพอดีแล้วเราเอาไปเข้าตู้เย็นเข้าไว้ คืนนึงก็ออกมาชิมดูซิว่ามันเป็นยังไง ถ้ามันสัก2คืน ก็ให้มาถ่าย เพราะว่าด้านบนจะออกเปรี้ยวนะคะ ให้เอามาถ่ายใส่กระมังที่สะอาด ชิมด้านล่างดู ถ้ามันยังเปรี้ยวยังไม่อร่อย เอาน้ำออกไปต้ม แล้วก็เติมน้ำตาลไปสัก3ช้อนโต๊ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เติมไป ใส่ไปใหม่ ให้เย็นก่อนนะคะ ใส่ไปใหม่ เอาแช่ตู้เย็น ทำแบบนี้จนกว่าเราจะพอใจรสชาติ ว่าทานได้ทั้งน้ำแล้วก็เนื้อของตะลิงปลิงนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแช่อิ่มแบบโบราณ ที่ เราทำทานเองได้ ถ้าใครทำเยอะๆ ทำดีๆ ก็สามารถขายได้นะคะ อันนี้ก็ ใส่น้ำเชื่อมเข้าไป ใส่แค่พอเต็มนะคะ อันนี้ครูแดงจะมีเชื่อม แล้วไปใส่ใน มะปรางแช่อิ่มด้วยก็เลยทำ1กิโลเลยค่ะ น้ำ1กิโล น้ำตาล800กรัมนะคะ ในสัดส่วนนี้ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเขาจะแบบ ไม่กรอบนะคะ แต่ก็ไม่เละ นี่เราก็ใส่ไปเลย วันแรกเนี่ยเรายังไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้ หรือใครขี้เกียจจะ ยุ่งยากก็ เอาแช่ตู้เย็นไปเลยนะคะ รุ่งขึ้นก็เอาออกมา ชิมดูซิ สัก2วันเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราทำดีๆก็ทานได้แล้วนะคะ นี่เป็นกระบวนการแช่อิ่มแบบโบราณนะคะ ที่มีตู้เย็น ไว้สำหรับ ถนอมอาหาร นี่เสร็จแล้วอันนี้วันเดียวนะคะ ครูแดง ก็ไม่ได้ถ่ายตอนเสร็จนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจากครัวติดโบ ติดตามหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ